ก็เลย
พี่วันโปรดิวเซอร์
ครับพี่วันเลยก็ได้ที่
เริ่มต้น
อะไรนะคะอีกที
จุดเริ่มต้น
อ๋อจุดเริ่มต้นก็นี่เลยค่ะมาจากอัตตาเลยปกติเวลาทำหนังที่ GDH อะบางทีไอเดียมันจะมาจากพี่เก้งหรือพี่หรือบางครั้งก็จะมาจากผู้กำกับแต่ว่าเรื่องนี้เรื่องเพื่อนไม่สนิทอะไอเดียมาจากอัตตาเลยมาจากผู้กำกับแล้วก็เป็นผู้กำกับน้อยคนของ GDH มากที่เขียนบทด้วยตัวเองคนเดียวทั้งหมด คือถือว่านอกจากอัตตาแล้วน่าจะมีแค่พี่เต๋อนวพลกับพี่เก้ง <laughs> ที่เป็นแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ไฟแรงของ GDH มากๆ
ไหน
แต่ว่าดาวแรกคนไม่รู้เลยจะคิดว่ามันคล้องกับเพื่อนสนิท
ขอบคุณครับ
อ่ะอันนี้ต้องอธิบายก่อน
คือตอนแรกเขามาเขาก็มาพร้อมชื่อนี้เลยแต่ว่าพออ่านเนี่ยเนื้อเรื่องไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเพื่อนสนิทของพี่เอสเลยไม่เกี่ยวเลยแต่เผอิญว่าความหมายของเรื่องเนี้ยคำมันไปพ้องกันเฉยๆแล้วก็พยายามจะคิดแล้วแหละว่าคนจะคิดว่าไปล้อเลียนหนังพี่เอสหรือเปล่าแต่ว่าพอคิดแล้วมันเป็นชื่อที่ดีที่สุดของหนังเรื่องนี้จริงๆก็เลยเลือกยังใช้ชื่อนี้อยู่แล้วก็ไปขออนุญาตพี่เอสเอาซึ่งพี่เอสเขาก็ขำเขาก็แบบหัวเราะแบบเอาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ว่าก็ต้องอธิบายเนาะว่ามันไม่เกี่ยวกับคนสนิทแต่มันเกี่ยวอะไร
ใช่ก็ฝากสื่อมวลชนช่วยกันบอกด้วยว่าไม่ใช่หนังล้อเลียนเพื่อนสนิทนะมันเป็นเนื้อเรื่องอีกเนื้อเรื่องเลย
ฉลองกี่ปีไม่รู้ของเพื่อนสนิทแล้วคนก็เข้าใจว่ามันเป็นภาคต่อ
อ๋อ ก็ตอนนี้จะมีความเข้าใจที่คนอาจจะมีแบบสับสนกันไปบ้างเช่นเป็นหนังสั้นหรือเปล่าไม่ใช่นะคะเป็นหนังยาว2 ชั่วโมงดูในโรงภาพยนตร์แล้วก็เนี่ยแหละเป็นหนังล้อเลียนเพื่อนสนิทหรือเปล่าก็ไม่ใช่คือเผอิญว่าชื่อไปพ้องเฉยๆซึ่งมีการขออนุญาตแล้วเรียบร้อย
ใช่ฮะ
มันเกี่ยวกับอะไรคะเรา
อ่ะอาตาเล่าเรื่องหน่อย
หนังมันเกี่ยวกับ เพื่อนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตสั้นๆนะฮะหรือว่าเอาแบบเนื้อเรื่องเลยใช่ป่ะฮะ
เนื้อเรื่องเลยฮะ
เนื้อเรื่องเลยใช่ป่ะฮะ
ทุกคนได้ดู trailer ละ
โอเคฮะโอเคฮะ
คือก่อนหน้านี้กังวลเพราะว่ายังไม่ได้ปล่อย trailer เลยกลัว spoil นี่ทุกคนได้ดู trailer ละได้เลย
อ๋อโอเคฮะ
มีคนตาย
ก็คือเนื้อเรื่องมันก็คือไอ้เป้อะฮะเด็กคนหนึ่งอะมันมี mission ว่ามันจะต้องทำเข้ามหาลัยให้ได้ แล้วมันก็เพิ่งโดนไล่ออกมาจากโรงเรียนนึงบังเอิญมาได้นั่งข้างไอ้โจ เพื่อนที่รู้จักกันไม่นานและไอ้โจเนี่ยก็ โดนรถชนตาย ไอ้เป้เนี่ยก็เลย ได้ไอเดียว่าเฮ้ยถ้าเราเอาเรื่องคนตายมาโกหกว่าเราเป็นเพื่อนสนิทอะ ต้องซึ้งแน่เลยว่ะต้องได้ใจกรรมการแน่เลยว่ะทีเนี้ยกะทำเงียบๆอยู่คนเดียว เรื่องดันใหญ่อะฮะมีเพื่อนสนิทตัวจริงของเขาโบเก้อะไรก็นึกทุกคนเข้าใจว่าเป้มันเยี่ยมมากแบบโหจะทำเพื่อเพื่อนคนนี้แต่ว่า มันก็เลยต้องตกกระไดพลอยโจร ทำเรื่องราวชีวิตของไอ้โจขึ้นมาเป็นหนังสั้นเพื่อ ทำเรื่องราวของไอ้เพื่อนไม่สนิทคนนี้ขึ้นมาเป็นหนังสั้นเพื่อคว้าอนาคตของตัวเองไว้ ครับ
ตอน
แล้วก็ระหว่างที่ทำกันไปมันก็ค่อยๆแบบได้รู้จักไอ้โจคนที่ตายไปแล้วเรื่อยๆได้รู้ความลับในชีวิตมัน อะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็มีหลายเรื่องต้องตัดสินใจในชีวิตนะฮะ
ไม่ใช่หนังผี
ไม่ใช่หนังผีไม่ใช่หนังผีเลยฮะ ไม่ใช่หนังผีเลยครับ
เรื่องของมิตรภาพที่เกิดขึ้น
ใช่ใช่ครับคืออย่างที่ผมบอกว่ามันว่าด้วยเรื่องคนที่มัน เพื่อนคนหนึ่งที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตในช่วงสั้นๆแต่ว่า มันเปลี่ยนแปลงตัวเราอย่างเงี้ยครับ
ถามพี่ปานิดนึงครั้งแรกที่เห็นพล็อตนี้ขึ้นมาจากภาพมันเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่าไม่เหนือความคาดเดาผมเท่าไหร่ตั้งแต่ตอนที่ชวนเขามาทำเพราะว่าถ้าเราลองดูผลงานของเขาทั้ง MV ทั้งหนังสั้นเขาเป็นคนที่เล่าเรื่องประมาณนี้ เขาเป็นคนที่ใส่ใจกับเรื่องมนุษย์เรื่องความสัมพันธ์แล้วก็ที่สำคัญเวลาที่เขาเล่าเรื่องนี้เขาทำได้ดี ก็ถ้าทุกคนได้ดูตัวหนังแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าไอ้มุมเรื่องความเป็นเพื่อนไม่ว่าจะสนิทหรือไม่สนิทก็แล้วแต่ได้เล่า มาครับอยากเลยประทับใจตรงนี้
ทีมนักแสดงเป็นบ้างคะแบบ
กว่าจะได้ cast นี้มายากไหม
เอาที่หนูเล่าได้เนาะ
อ๋อวิเล่าได้ฮะเราได้เรื่องนั้นก็
เราได้
นักแสดงเป็นไงบ้าง
ฝากตรงนี้ก่อน
โปรเจกต์นี้
คือ อย่างที่พี่วันพูดบนเวทีตอนแรกนะอย่างจันเนี่ยฮะบทโจตอนทำเป็นบทกันอยู่ก็คิดว่ามันต้องหายากแน่ๆเลยและ ไอเนี่ยก็มา cast วันแรก แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย โหได้เลยอะได้เลยฮะแล้วแบบ มันเป็นตัวละครนี้จริงๆแล้ว
อะไรที่รู้สึกว่าน้องจำแบบได้เลย
energy หรือเคมีแบบเวลาเขาแบบแสดงอย่างเงี้ยฮะมันคือตัวละครนี้ในผมคิดไว้เลยฮะแล้วก็ส่งให้พี่วันพี่บาสดูแบบทุกคนก็เห็นด้วยเลยฮะตรงกัน
ถามว่างั้นไม่รู้
คิดว่ายังไงเดินเข้าไป
แบบ
เดินเข้าไปกลางไมค์
ครับก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตอนนี้ ที่อาต้าเล่าให้ฟังผมรู้สึกดีใจมาก ที่แบบว่า เขาชอบการแสดงของเรา อะไรเงี้ย ครับ
ฝั่งนี้ก่อนสองท่านว่าไง
อย่างฟุกเนี่ยฮะผมชอบมากๆเลยฮะคือฟุกนี่คือ ก็มา cast แบบมา cast ทั่วไปปกติเลยฮะแล้วตอนแรกมา cast เป็นเป้ก่อนแล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้โหมันไม่ใช่เป้แต่มันเป็นปิงก็คือตัวละครที่เขาเล่นแล้วก็ลองให้เขามา cast เป็นปิงแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นคนที่ magic มากเลยอะฮะน้องเป็นคนแบบ มีของสุดๆเลยแล้วก็ระหว่างที่ถ่ายกันไปนี่คือแบบ เขาเป็นคนที่พัฒนาตัวเอง เยอะมากเลยอะ เนาะ
ได้ฟังได้ยังไง
ซึ้งใจ
ก็รู้สึกดีครับ เพราะว่า ตอนแรกที่มาก็คือไม่เป็นอะไรเลยฮะแบบว่าจะ ไม่เป็นเลยพูดก็ไม่ชัดตอนนี้ยังใส่เหล็กอยู่ด้วย
เออ
ก็แบบพี่พอแบบตอนแรกก็แบบคิดว่าเอ้ยเล่นเนี่ยมันจะเล่นได้ไหมนะหรือยังไงไหมแต่แบบพอได้แบบพวกพี่ๆช่วยก็รู้สึกว่าแบบเออเราก็น่าจะพอทำได้อะไรเงี้ยเพราะหนังมันเสร็จแล้วแล้วแบบพอพี่ๆพูดกันหรือได้ดู teaser ก็รู้สึกว่าองค์รวมมันดูน่าดูมากเลยแบบผมยังไม่ได้ดูหนังเลยอ่ะผมรู้สึกว่าอยากดู
อืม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 ครับ
ไปปอลูกสาว
นี้
โอ้อันเนี้ยคือเล็งไว้ตั้งแต่ตอนทำบทเลยฮะแต่ตอนนั้นน่ะน้องยังไม่ได้เล่น You and Me คือเล็งไว้คือผมดันบังเอิญไปเจอเขา ตอนนั้น แล้วก็ กลับมาหา IG น้องคนนี้ แล้วบังเอิญเจอ
บังเอิญ
แล้วก็เลยแบบ ส่งให้พี่วันดู แต่ตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่าเขา acting ได้ไหมหรืออะไรได้ไหมหรือเป็นยังไงเลยอะฮะแล้วก็พี่วันก็สนใจแล้วพี่บาสก็บังเอิญอีกทีหนึ่งฮะก็ไปเจอ IG ใบปอเหมือนกัน แล้วก็ส่งมาให้ผม ดูว่าผมว่า คนนี้ดูแบบตรงกับ character โบเก้ แล้ว ทีเนี้ยพอจะถึงจะต้อง cast กันจริง ๆ แล้วผมก็แบบ ตอนนั้นเขา เหมือนได้ไปเล่น You and Me แล้วผมก็กลัวซ้ำ เพราะมันฉายในปีเดียวกันอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็พยายามจะเฟ้นหาคนอื่น แต่ว่าพี่วันก็บอกว่าให้เชื่อ instinct แรกของตัวผมเถอะอะไรเงี้ยฮะก็เลยเอาใบปอมาแล้วก็ โอ้โหแล้วก็คิดไม่ผิด ที่เลือกแล้วก็ไม่ดื้อ <laughs> ครับหมายถึงแบบตัวผมไม่ดื้อที่แบบจะพยายามไปหาคนอื่นอย่างเงี้ยฮะโอ้โหคือใบปอนี่ ยอดเยี่ยม <laughs> ฮะ
ค่ะปีนี้ก็แบบได้เห็นกัน
ครับครับ
ก็ดีใจค่ะ ดีใจที่ได้มาร่วมงานกับทีมนี้ได้มาร่วมงานกับ GDH เป็นครั้งที่สองแล้วก็ยิ่งเป็นหนัง ที่แบบฉายในปีเดียวกันนะคะมันแบบ มันไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้อะค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับโอกาสค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเหมือนกัน
เออ
<laughs> เออ
ก็เล่นเรื่องเดียวกันมา
แต่อย่างโทนี่เนี่ยฮะคือตอนแรกพอ cast แล้วได้จำก่อนเป็นโจ แล้วพอโทนี่ อ่ะที่จะเป็นต้องเป็นพระเอกเนี่ยฮะ ตอนแรก ผมไม่ได้คิดเลยว่าบทเป้อะมันจะเป็นลูกครึ่ง แล้วก็พี่วันเลยก็แนะนำให้โทนี่ลองมา cast แล้วก็ พอเทป cast โทนี่มันดูแบบ โอ้มันไม่ใช่แบบที่ผมคิดไว้ในตอนแรกขนาดนั้น แต่มันแบบ ผมว่ามันทำให้ไอตัวเนี้ยมันมีเสน่ห์ขึ้นไปอีกอะฮะแล้วผมก็เลย base on โทนี่กับจัมป์ก่อน แล้วก็โหตอนนั้นจำได้ว่าพอโทนี่มา cast เสร็จแล้วมันเดินออกจากห้อง casting ไปอะ ทีมทุกคนก็มองหน้ากัน แล้วก็แบบพยักหน้าว่าแบบ เจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วพอมาเล่นจริงก็แบบ น้องมันก็ อินมากตั้งใจมากอะไรอย่างเงี้ยฮะ เออ ใช่
ใช่ ครับ
รู้สึกไงบ้างคะแบบอวยยศกัน
จริงๆ ต้องบอกเลยว่าไม่คิดว่าจะได้เรื่องนี้เลยตอนแรก
นะ
ไม่คิดว่าจะได้เรื่องนี้เลยครับ ตอนแรก เพราะว่าเหมือนตอนนั้นผมอยู่ใน อันนี้ยังไม่ได้เล่าให้ใครฟัง ตอนนั้นอยู่ในกอง You and Me แล้วก็มีคนหนึ่งที่ยื่นมาบอกว่าเอ้ยมีเพื่อนที่เป็นวัยรุ่นไหมพอดีจะกำลังทำหนัง เนี่ยเรื่องเพื่อนไม่สนิทไอ้เราก็ให้เพื่อนคนนั้นไป เพราะเราก็คิดว่าเราไม่น่าได้ เพราะเรา เธอกับฉันแล้วเรียบร้อย แต่ตอนนี้ก็ได้มาเป็นพระเอกเพื่อนไม่สนิทก็รู้สึกว่าดีใจครับผม และยิ่งได้ทำงานกับพี่อาต้าพี่วันแล้วก็ คุณบาสนะฮะ ครับ ใช่ครับผมก็ดีใจเลยครับผม
ครับ ฟอนต์ก็ตอนที่เขามา cast อะฮะก็ ผมดูเทป cast เขาแล้วผมแบบชอบมากเลยคือปกติเราจะเห็นแต่ฟอนต์แบบเป็นมุมแบบว่าเป็น BNK เต้นน่ารักสดใสหรือว่าถ้าผลงานที่เขาเคยเล่นก่อนหน้านี้มันก็จะมีความเป็นเด็กกว่านี้ใช่ไหมฮะ แต่พอเขามาเล่นอะไรที่มันต้องดูโตขึ้นแล้วผมรู้สึกว่าแบบ ผมไม่รู้จะอธิบายไงแต่ว่าเหมือนเขาเป็น ไอตัวนี้มันเป็นคนขึ้นมา ตัวนี้มันเป็นคนขึ้นมา แล้ว ไม่ มันเป็นตอนนี้มันเป็นตัวหนังสืออะฮะในสคริปต์อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วพอเห็นเขามาเล่นแล้วแบบก็ชอบมากเลย
เหนือจากที่เราตั้งใจไว้
มันไม่ได้ตอนแรกมันไม่ได้คิดมาใน direction เขาเป๊ะๆแต่พอเขามา cast แล้วแบบ ผมสนใจมากเลยอะ
ได้รับคำชมไปเยอะแยะมากมาย
โอ้หนูเขินค่ะ <laughs> ก็จริง ๆก็ รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าเอาจริงหนูก็เคยไม่รู้ว่าเคยพูดกับพี่ตาหรือเปล่าแต่ว่าเออหนูอ่ะรู้สึกว่าอยากลองเล่น character ที่ฉีกไปอีกแบบที่ไม่เคยเล่นบ้างอะไรเงี้ยเพราะปกติหนูก็จะได้ character แบบซ้ำๆเดิมๆอะไรเงี้ย ซึ่งหนูต้องขอบคุณมากๆที่ทำให้หนูได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในเรื่องนี้ เพราะว่ามันเปิดประสบการณ์ตัวหนูเหมือนกันที่ได้ทำอะไรใหม่ ๆ ซึ่งหนูชอบค่ะ มันท้าทายดีแล้วหนูก็ ตื่นเต้นกับความท้าทายนั้นอยากให้ทุกคนเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์มากๆค่ะ
ท้ายให้พี่วันพี่บาสพี่อาต้าช่วยฝากเพื่อนไม่สนิท
ครับ
ยากแล้วทีนี้
ค่ะเพื่อนไม่สนิทว่าดูแล้วอาจจะสนิทกับเพื่อนมากขึ้น
ครับ ผมว่ามันเป็นหนังวัยรุ่นจริงๆอ่ะมันเป็นหนังวัยรุ่นด้วยหน้าหนังด้วยตัวละครแต่ว่าสิ่งที่หนังมันพูดถึง มันมีมิติที่มากกว่านั้นมันเป็นมิติที่มันพูดเรื่องความสัมพันธ์ของคน เรื่องความคาดหวังเรื่องความฝันเรื่องชีวิตเรื่องความเป็นไปได้หลายๆอย่างที่เชื่อว่า ดูจบแล้วทุกเพศทุกวัยน่าจะรู้สึกสังเวช
ค่ะก็เรื่องเพื่อนไม่สนิทนะคะ 26 ตุลาเป็นหนังที่พี่ว่ามันพูดถึงสิ่งที่เรารักมากๆ2อย่างก็คือเพื่อนซึ่งพี่ว่าเราทุกคนมีส่วนในฐานะ แฟนหนังไทยถ้าเรามีความรักเราอาจจะไม่เคยเป็นคนทำหนังไทยนะคะแต่ว่าเราก็เป็นคนดูหนังเป็นคนที่สนับสนุนหนังไทยสนับสนุน GDH ให้มีวันนี้มาตลอดอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นหนังที่อยากให้แฟนหนังไทยมาแสดงความรักที่เรามีให้กับหนังให้กับวงการหนังซึ่งหนังเรื่องนี้เป็นของของคุณแน่นอนพูดถึงความรักที่มีต่อเพื่อนต่อคนทำหนังต่อหนังซึ่งพี่ว่าพวกเรามีมุมนี้ในตัวทุกคนเลยก็อยากให้มาร่วมเชียร์ร่วมสนับสนุนหนังเรื่องนี้ค่ะ
ครับคือ ผมคิดว่าหนังเรื่องนี้ฮะเข้าไปดูแล้วเดินออกจากโรงอะ เราจะคิดถึงใครสักคนในชีวิตของเราแน่ๆฮะไม่ว่าคนที่ดูจะเป็นแบบ วัยรุ่นหรือว่าผู้ใหญ่เงี้ยฮะผมคิดว่าถ้าเกิด คุณเคย มีกิจกรรมหรือทำอะไรกับเพื่อนสักครั้งหนึ่งในชีวิตมาไม่ต้องเป็นการทำหนังก็ได้ฮะ ไอเรื่องเพื่อนไม่สนิทอ่ะมันมีที่ ให้คุณแน่เลยอะฮะครับ26 ตุลาคม26 ตุลาคมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ